สวัสดีค่ะ วันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำผัดเนื้อใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกหนุ่มนะคะ ในส่วนของเนื้อทุกคนสามารถเลือกใช้ได้ตามชอบนะคะ แต่วันนี้สาวหลาใช้เป็นเนื้อเศษติดมันค่ะ ไปเลือกเอานะคะ ทุกคนเขาจะกองไว้กิโลละหนึ่งร้อยบาท ซื้อมาแค่ครึ่งกิโลทำได้หลายมื้อเลยนะคะ หั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นพอดีคำหั่นตัดลายขวางของเนื้อเนื้อจะได้ไม่เหนียวนะคะ เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาตำพริกนะคะ พริกวันนี้จะใช้เป็นพริกขี้หนู แล้วก็ใส่ผสมกับพริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็ตำรวมกันกับกระเทียมนะคะโขลกทุกอย่างให้พอละเอียดประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาดูในส่วนของพริกหนุ่มก็จะใส่ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ หั่นสไลด์เป็นชิ้นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะพักเขาเอาไว้ก่อนนะคะ ก็มาดูในส่วนของใบโหระพานะคะ ก็เด็ดเอาแต่ยอดแล้วก็ใบของเขา เสร็จแล้วก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ผัดเนื้อใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกหนุ่ม อารมณ์คล้ายๆกับผัดกะเพราเนื้อนะคะ ทุกคน แต่จะเปลี่ยนจากใบกะเพราเป็นใบโหระพานะคะ ความหอมแล้วก็ความอร่อยก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ พอเราเด็ดใบโหระพาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักเขาไว้ก่อน เสร็จแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอให้กระทะของเราร้อนค่ะ ก็พอกระทะของเราร้อนก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ลงไปผัดในกระทะ แล้วก็ให้พริกกับกระเทียมของเราสุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อที่เราหั่นเอาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปผัดในกระทะ ผัดให้เข้ากันกับกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ผัดจนเนื้อของเราเนี่ยตึงขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ เมนูนี้เราจะผัดให้มีน้ำสักเล็กน้อยนะคะ เอาไว้คลุกกับข้าวสวย ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาเริ่มปรุงรส เริ่มจากการใส่ผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลสักนิดนึงนะคะ สังเกตว่าก็จะผัดเหมือนกันกับผัดกะเพราทั่วไปเลยค่ะ ทุกคนก็ปรุงรสชาติเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะผัดทุกอย่างให้มันเข้ากันดี ขั้นตอนนี้นะคะก็ให้ทุกคนชิมได้เลยค่ะ ชิมน้ำซอสดูนะคะ ถ้าเกิดว่ายังขาดเหลืออะไรก็สามารถเติมลงไปได้อีกนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้รสชาติที่ต้องการก็จะใส่พริกหนุ่มที่เราหั่นเอาไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ให้พริกหนุ่มของเราเนี่ยสลดลงนะคะ พอพริกหนุ่มของเราเริ่มสุกเราก็จะใส่ใบโหระพาที่เราเด็ดเอาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปในกระทะ เสร็จแล้วก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ผัดจนกว่าใบโหระพาของเราจะสลดลงแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ อืม ขั้นตอนนี้ขอข้ามไปตอนกินได้เลยไหมคะ เพราะว่าหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ตักราดข้าวสวยร้อนๆ เมนูนี้ถ้าจะให้อร่อยจริงๆ ต้องมีพริกน้ำปลานะคะ เสิร์ฟคู่กันบอกเลยว่าอร่อยเข้ากันดีมากๆ เสียดายวันนี้เราไม่มีไข่ดาวนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานเนื้อก็อย่าลืมเมนูดีๆ อย่างเช่นผัดเนื้อใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกหนุ่มเอาไปทำกินดูนะคะ บอกเลยว่าอร่อยเข้ากันดีมากๆ สำหรับวันนี้สาวหล่าขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ